สวัสดีครับผมคุณครูเลิศศักดิ์แจ่มคล้ายนะครับโรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์วันนี้จะมานำเสนอกลุ่มเยาวชนนะครับที่เรียกว่า Best Practice ของโรงเรียนนะครับ กลุ่มเยาวชนดีเด่นต้นแบบจิตอาสาพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมนะเราเรียกสั้นๆว่า VSED นะครับซึ่งความสำคัญของกลุ่มเยาวชนนี้เนี่ยได้ก่อตั้งขึ้นมาตามแนวทางของโรงเรียนที่มีการจัดการเรียนการสอน นะให้สอดคล้องกับจิตตารมณ์พระฤทัย มุ่งเน้นจะพัฒนาให้เด็กและเยาวชนเนี่ยมีความสามารถมีประสบการณ์และมีทักษะในการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆนะจิตตารมณ์พระฤทัยเนี่ยก็จะมีด้วยกันหลายหลายแบบด้วยกันนะครับได้แก่รักสุภาพเมตตานะครับแล้วก็มีการดำเนินกิจกรรมต่างๆเนี่ยตามแนวทางของจิตตารมณ์นะมีจุดประสงค์และเป้าหมายในการดำเนินการนะครับ ด้วยกัน4ข้อด้วยกันนะครับ จุดประสงค์ข้อที่1นะเพื่อปลูกฝังเยาวชนให้เป็นคนดี มีจิตอาสาพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับเป้าหมายที่2เพื่อสร้างเยาวชนให้เป็นต้นแบบ นะในการปฏิบัติกิจกรรมลงมือปฏิบัติจริง และข้อที่3เป็นการสร้างเครือข่ายนะ กลุ่มโรงเรียนในเครือคาทอลิกในการทำกิจกรรมจิตอาสานะทั้งครูเยาวชนแล้วก็คนที่มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม และประการสุดท้ายเป็นการสร้างเครือข่าย เยาวชนต้นแบบให้ไปสู่โรงเรียนอื่นๆในสังคม เพื่อก่อประโยชน์ให้กับส่วนรวม ทั้งนี้เรามีกิจกรรมและมีการดำเนินการต่างๆเนี่ย นะเพื่อให้เขาเรียกสอดคล้องกับจิตตารมณ์ นะแน่นอนประโยชน์ของการ ปฏิบัติกิจกรรมเนี่ยก็เพื่อส่วนรวม นะครับกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีทั้ง ในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ซึ่งมีขั้นตอนการดำเนินงานดังต่อไปนี้ นะครับในการสร้างกลุ่มเยาวชนเนี่ยเราก็มีขั้นที่1คือการกำหนดแนวทางในการปฏิบัติกิจกรรม นะ แต่งตั้ง ชมรมนะคัดเลือกเยาวชน แล้วก็นำเสนอกับผู้บริหาร เพื่อ ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้แนวทางในการปฏิบัติกิจกรรมตามจิตตารมณ์พระฤทัย นะจากการกำหนดแนวทางการแต่งตั้งแล้วก็มีการประชุมวางแผนแล้วมาสู่การปฏิบัติกิจกรรม นะในตลอดทั้งปีเนี่ยเราก็จะมีแผนปฏิบัติงานประจำปีของชมรม VSED หรือชมรมอาสาสมัครพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับพอทำกิจกรรมแล้วในระหว่างทำเราก็มีการประเมินกิจกรรมพร้อมไปด้วยนะแล้วก็นำไปสู่การปรับปรุงแล้วก็พัฒนา นะหรือเราเรียกว่าการถอดบทเรียนกิจกรรมแต่ละกิจกรรมว่านักเรียนได้ มีประสบการณ์หรือมีบทเรียนอะไรบ้างที่ได้เรียนรู้นะครับซึ่งแน่นอนผลสัมฤทธิ์ทางการปฏิบัติเนี่ยก็มีประโยชน์หลายด้านด้วยกันนะครับแน่นอนไอ้แนวทางการปฏิบัติการติดตามและการประเมินผลเนี่ย มันทำให้ ชมรมเนี้ยเป็น Best Practice นะ Best Practice ก็คือกลุ่มเยาวชนที่ทำงานด้านอาสาสมัครพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ ผลที่เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์เนี่ยเยาวชนเหล่านี้เป็นแกนนำเป็นต้นแบบและเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่น นะและเยาวชนเหล่านี้ก็เป็นเครือข่าย สำหรับกลุ่มโรงเรียนในเครือคาทอลิกนะตอนนี้เรามีทั้งหมด 13 โรงเรียนนะครับมีโรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์พระฤทัยนนทบุรีพระฤทัยพัฒนาเวศพระฤทัยดอนเมืองเซงคเบียนอัสสัมชัญอัสสัมชัญศึกษา ยอแซฟกรุงเทพยอแซฟสัมพาน แล้วก็มีโรงเรียนพระวิสุทธิวงศ์เซนต์เทเรซาและอีกหลายโรงเรียนครับที่เข้าร่วมโครงการของเรา ผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรมเนี่ยเราก็ดูผลสัมฤทธิ์3ปี นะปี 60 61 และ 62 นะครับเรามาดูกิจกรรมปี 60 กันก่อนนะครับปี 2560 เนี่ยชมรม VSED ของเราได้มีตลาดนัดจิตอาสา มีโครงการพระฤทัยร่วมทำความดียิ่งคิดยิ่งทำยิ่งมีพลัง มีการจัดงานรำลึก 27 ปีสืบนาคเสถียร และมีค่ายเยาวชนต้นแบบจิตอาสาซึ่งเป็นค่ายที่นำตัวแทนแต่ละโรงเรียนทั้งหมด 13 โรงเรียนเนี่ยโรงเรียนละ 5 คนก็ไปเข้าร่วมกิจกรรมมันเพื่อปลูกฝังให้เด็กๆมีจิตอาสานั่นเองนะครับ ปีการศึกษา 2561 ก็มีกิจกรรมภายในโรงเรียนเช่นอาสาทาสี นะครับกิจกรรมทำดีพี่สู่น้องกิจกรรมรำลึก 28 ปีสืบนาคเสถียร แล้วก็มีโครงการพระฤทัยร่วมใจปลูกปะการัง โครงการค่ายผู้นำเยาวชนนะร่วมก้าวสู่ความเป็นผู้นำนะนี้เป็นตัวอย่างนะครับในกิจกรรมและปี 2562 กิจกรรมก็ดำเนินอย่างต่อเนื่องเช่นค่ายเยาวชนต้นแบบจิตอาสานะปีนี้เราจัดกันที่เขาใหญ่นะครับแล้วก็มีงานรำลึก 29 ปี มีโครงการตามรอยร9 9กล้าอาสา มีโครงการที่สอดคล้องกับ สภาการศึกษาของสังฆมณฑลกรุงเทพก็คือเจนใหม่ไร้หลอดและถุงพลาสติกนะครับและที่สำคัญนะกิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยจะหลอมให้เด็กๆเนี่ยเป็นคนที่มีหัวใจอาสาและเพื่อพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม ประโยชน์ที่ได้รับเด็กๆเหล่านี้ก็มีความรับผิดชอบต่อสังคม นะมีส่วนร่วมในการจัดการในการช่วยเหลือนะสังคมในงานอาสาสมัครและงานด้านสิ่งแวดล้อม ความสำเร็จแน่นอนมันต้องมีปัจจัยนะปัจจัยที่มาเนี่ยของความสำเร็จเนี่ยปัจจัยแรกเลยได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหาร นะแล้วก็มีนโยบายมีการส่งเสริมให้ทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ปัจจัยที่2ก็คือได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิโคเออร์นะแล้วก็โรงเรียนใน กลุ่มเครือคาทอลิก13โรงเรียนนะครับ แล้วก็มีครูที่ปรึกษาครับที่ให้การสนับสนุนร่วมคิดร่วมทำวางแนวทางร่วมกัน แล้วสุดท้ายกลุ่มเยาวชนจิตอาสาหรือว่า VSED เราเนี่ยก็ทำร่วมกับองค์กรอื่นๆอีกนะในสังคมหลายองค์กรด้วยกันนะครับ บทเรียนที่ได้รับครับได้เรียนรู้กระบวนการทำงานด้านจิตอาสา แล้วก็ได้เรียนรู้ทักษะการคิดการวิเคราะห์การสังเคราะห์ นะรวมถึงกิจกรรมเนี่ยเราก็มาถอดบทเรียนกันว่าได้เรียนรู้อะไรบ้างได้ประสบการณ์อะไรบ้างนะครับ การเผยแพร่และการยอมรับจากสังคมนะเราได้มีการเผยแพร่ในรูปแบบต่างๆเช่นมี Facebook ชมรมอาสาสมัครพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม นะแล้วก็มี Facebook ของ นะกลุ่มโรงเรียนในเครือคาทอลิก Facebook โรงเรียนนะครับแล้วก็ เว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับการได้รับการยอมรับนี้ในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการจัด กิจกรรมรวมกลุ่ม VSED ทั้งหมด 13 โรงเรียนแล้วก็มอบรางวัล นะให้กับ โรงเรียนที่เป็นเครือข่ายนะรางวัลนี้เนี่ยเป็นรางวัลแห่งการขับเคลื่อนนะครับซึ่งชมรม VSED ก็จะมีสภาการศึกษาคาทอลิกให้การสนับสนุน มีกองทุนคุ้มครองเด็ก และสำนักพัฒนาสังคมของกรุงเทพมหานคร และที่สำคัญคือมูลนิธิโคเออร์ให้การสนับสนุนกิจกรรมของเราอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้เป็นภาพที่ให้เห็นว่าเราได้รางวัลมานะครับได้ไปรับรางวัลปีที่ผ่านมาเราจัดที่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรักนะครับก็ขอให้ เยาวชนเหล่านี้เป็นต้นแบบของสังคมนะถือว่าเป็น Best Practice แล้วก็เป็นกลุ่มเยาวชนที่ทำความดีทำประโยชน์เพื่อสังคมนะครับอันนี้ก็เป็นทำเนียบของ3 ปีที่ผ่านมานะปี 60 61 62 นะเราก็จะมีแกนนำเยาวชน ต้นแบบนะจิตอาสาหรือว่าชมรมอาสาสมัครพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้รับ ฟังการนำเสนอในครั้งนี้นะหวังว่าเป็นการนำเสนอกลุ่ม Best Practice ของโรงเรียนเราโรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์ขอบคุณมากครับ